ทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ได้ประตูจากหมายเลข 14 โนอาซีคอมเบ้ชิรูตา ส่วนการท่าเรือ เอฟซี เปลี่ยนตัวผู้เล่นเอาหมายเลข 6 รัชนาถบำรุงชาติ ออก ทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ได้ประตูที่นำ2-0จากการยิงของอดิศักดิ์หานโพธิ์